เป็น stage แรกในชีวิตของผมเลยที่ ได้ถ่ายรายการนะฮะ คือตอนนั้นคือผมเต้นไม่เป็นผมเริ่มจากศูนย์นะฮะหลายๆคนที่เห็นผมตรงนี้อยู่อ่ะอาจจะไม่ไม่เคยรู้มาก่อนว่าผมอาจจะไม่เคยร้องไม่เคยเต้นมาก่อน ถ้าดู stage นี้นะฮะกลับไปดู stage แรกของผมได้นะพิมพ์พิมพ์ว่า Fire Last Icon มันจะหาหาไม่ยากครับมันจะมีเด็กอยู่คนหนึ่งที่กระโดดไม่พร้อมเพื่อน แต่วันนี้นะฮะผม Fire สองพันยี่สิบห้า ผมจะทำให้ที่นี่ร้อนเป็นไฟ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ ไหนขอเสียงคนฮอตหน่อยได้ไหมแล้ว โอ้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 ยเคยเป็นลูกผู้ชายไม่เคยคงอายไม่เคยกลัวตายชอบความอันตรายมึงเล่นไพ่เล่นไฟผู้หญิงที่สวยโบราณเขาบอกว่ายิ่งแสนอันตรายมันก็ไฟเผาเผาผู้ชายวอดวายเธอสวยมีสไตล์อะไรก็ไฟเข้าไปทางความไม่ใช่ผู้ชายขี้อายยิ่งขึ้นน้ำลายยิ่งแค่พอฉันก็ร้อนมันก็ไฟแล้วก็ไฟไฟมันน้ำมันเจอกันตรงเดียวคงวอดไว้มันไล่แกนี่เป็นนางแอคชั่นรับประกันว่าต้องมาแน่นอนไม่มีที่ชิไม่มียังไม่มีน้ำนมไม่มีละครทุกๆฉากทุกๆตอนจะมีแต่ความสะใจระวังตัวไว้นะคนดีพี่จะพูดน้ำดับไฟอยู่ในปาร์ตี้ร้อนอย่างกับไฟเธอสวยเซ็กซี่ฮอตอย่างกับไฟเราก็เป็นผู้ชายชอบเล่นไฟเข้าไปเข้าไปเข้าไปเล่นไฟในปาร์ตี้กันมันร้อนเหมือนกับไฟ เธอเซ็กซี่เธอฮอตเหมือนกับไฟ เราผู้ชายก็ชอบเล่นกับไฟ ยิ่งอันตรายยิ่งถูกใจ สองสองสี่ตาไปเจอเธอสวยผมก็เดินเดินเข้าไปสวัสดีครับน้องสาวไม่ทราบว่าน้องชื่ออะไรเบอร์โทรไหมครับและบ้านน้องอยู่แถวไหนจะรังเกียจกันไหมครับจะขอไปวิ่งอยู่ในหัวใจอ่ะ รูปร่างก็เท่เซ็กซี่ดวงดาวเกี่ยวคู่นั้นยิ่งมองยิ่งเย้ายวนเวลาที่เธอขยับกายทำเอาใจผมปั่นปวดก็ว่าเธอเล่นกับเธอมาไปผมคงตายก็ไว้อันควรนะ ตัวเธอน่ะร้อนเป็นไฟ ร้อนวันนี้นะมีไหม ก็ล้อมละลายขอแค่ได้สัมผัสและผมจะทายอย่างนั้นมันพลาง มาอยู่ในปาร์ตี้ร้อนอย่างกับไฟเธอสวยเซ็กซี่ฮอตอย่างกับไฟเราก็เป็นผู้ชายชอบเล่นไฟเข้าไปเข้าไปเข้าไปเล่นไฟ เธอสวยเซ็กซี่ฮอตอย่างกับไฟเราก็เป็นผู้ชายชอบเล่นไฟเข้าไปเข้าไปเข้าไปเล่นไฟ มาไฟไฟ Fire Fire พร้อมกันว่า ขอบคุณครับ